ทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Welcome to Star Stage.
สนับสนุนโดย วุฒิศักดิ์คลินิก
ขอต้อนรับอย่างเป็นทางการนะครับ ลูกทุ่งหมอลำซิ่งที่ฮอตฮิตติดลมบนตอนนี้นะครับ หญิงลีครับผม
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
บนเวทีแบบว่าเต็มที่ขนาดนี้แล้วอยู่บ้านเป็นอย่างนี้ไหมอ่ะ
เป็นอย่างนี้เป็นปกติเลยค่ะ สวยแซ่บเวอร์มันต้องสวยแซ่บเวอร์สวยแซ่บเวอร์มันต้องสวยแซ่บเวอร์มันต้องแอคโอเวอร์แบบซุปเปอร์สตาร์จีบได้แฟนไม่มีแล้วไม่ต้องมีแค่แล้วจีบกันตามสบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้เวลาความอลังการใน Star Stage ครับ ก่อนอื่นเริ่มต้นเลยวันนี้ต้องมีการเตรียมความพร้อมครับ
เดี๋ยวค่ะพี่เยิร์นนี่มันไม่ใช่วาเลนไทน์นะคะจะเอาหัวใจมาให้ทำไม
อ้าว ไม่รู้อะไรซะแล้วครับ แขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับผมนะครับต้องเอาใจมาแลกกับอะไรบางอย่างของเธอ
โอ้โห เดี๋ยวก่อน เตรียม prop มาเองขนาดนี้แปลว่าแขกรับเชิญของเราไม่ธรรมดาแน่นอน
ถูกต้องครับผมนะครับ เป็นนักร้องลูกทุ่งหมอลำซิ่งที่ตอนนี้กำลังฮอตฮิตติดลมบนมากๆนะครับ เจ้าของเพลงฮิตนะครับนั่นก็คือขอใจเธอแลกเบอร์โทร
โหยต้องบอกว่าเพลงนี้นะคะ ดังแล้วก็แรงมากๆใช่แล้วและที่สำคัญนะคะ
โดยเฉพาะท่อนฮุกเนอะ
วันนี้คุณผู้ชมจะได้ชมสดๆในรายการของเราด้วยนะคะกับเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทรเชิญชมได้เลยค่ะ
<laughs> ครับผม
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแก๊กฟอน ก็เลยแก๊กฟอนทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูเฉยเมยจนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอ่ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝา กหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้โอ้ ใจคงขาดวิวหากเธอโดนซิวเพราะมีมือดีโชว์ไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจอย่างนี้ไว้ก่อนแหละดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้โอ้ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้
โอ้โห สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ แลกเลยด้วย
จะแลกเบอร์เขาเหรอคะ
<laughs> เออใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวก่อนเมื่อเปิดรายการหัวใจเพียงแค่เดียวทำไมมันใหญ่ขึ้นคะ
ก็แหมก็จะต้องเอาตั้ง10หมายเลขใช่ไหมเบอร์โทรเขาอะก็ต้องใหญ่ขึ้นนิดนึง
เอ อ แต่ว่าอย่าถือเลยอาจจะดูไม่เข้ากับชุดนิดนึง
<laughs> ขอต้อนรับอย่างเป็นทางการนะครับลูกทุ่งหมอลำซิ่งที่ฮอตฮิตติดลมบนตอนนี้นะครับหญิงลีครับผ
เอาละ เและช่วงนี้นะคะสนับสนุนโดยวุฒิศักดิ์คลินิกค่ะ
ม จริงๆแล้วตอนนี้คือใช้คำว่าเป็นลูกทุ่งหมอลำซิ่งและที่เราคุ้นเคยกันคือคำว่าหญิงลี
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นชื่อศิลปินนะคะ
อือหือ
ซึ่งชื่อนี้ก็สัมผัสกับนามสกุลจริงนะคะ คือหญิงลีศรีจุมพล
ค่ะ
ก็เป็นชื่อที่จำง่าย แล้วก็เหมือนมีความแปลกนะคะ
ใช่ฟังเราจะ
อือหือ
<chuckles>
ต้องสะดุดเอ๊ะอะไรนะหญิงลีอย่างนี้
ครับผมนะครับ
ก็มีคนถามหลายคนว่าทำไมชื่อนี้
แต่จริงๆแล้วก่อนจะมาได้ใช้ชื่อนี้เห็นบอกว่าใช้ชื่ออีกชื่อหนึ่ง ซึ่งฟังชื่อแล้วแบบตอนแรกต้องมีแบบฮะเลย
ก็ <laughs> เนาะ
คือ
ลำซิ่งเมียงู
ทำไมอ่ะ
<laughs> พี่จอยเคยได้ยินเพลงที่เขาเชียร์กีฬาใช่ไหม
อ่าฮะ
บาดเดียวดูเพลินอะไรไม่เกินเมียงูอะไรอย่าง
ค่ะ อ่า
อ่า
นี้นะคะก็หญิงก็นำไปใช้ร้องบนเวทีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เลยแฟนเพลงก็ตั้งฉายานี้ให้นะ
อืม
อ๋อ
คะก็เลยใช้มา
พี่ว่ามันคงไม่ต้องไม่ใช่เสียงอย่างเดียวแน่ๆ
<laughs> ท่าเต้นด้วยค่ะบาดเดียวดูเพลินอะไรไม่เกินเมียงูดูได้มองได้แต่ห้ามเอามาให้แย่งูอะไรประมาณนี้ค่ะ
ใช่ไหม
จริงๆแล้วต้องถามว่าแบบเป็นยังไงมายังไงครับถึงได้เข้ามาเป็นนักร้องที่แกรมมี่โกลด์ได้
อ๋อนะคะตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ
สำหรับคุณกฤษทอมัสนะคะ แล้วก็อาจารย์สวัสดิ์สารคามนะคะที่ให้โอกาสหญิงลีได้นำงานเพลงหมอลำซิ่งนะคะได้ถ่ายทอดให้แฟนเพลงได้สัมผัสกับความสนุกสนานนะคะแล้วก็ให้พี่น้องแฟนเพลงได้รู้จักหญิงลีมากขึ้นตรงนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยค่
ค่ะ ค่ะ
อื
ะ
ค่ะเรียกได้ว่าเป็นลำซิ่งที่สร้างสีสันให้กับวงการเพลงและที่สำคัญนะคะพี่เอิร์ธต้องบอกว่าเป็นลำซิ่งคนแรกของแกรมมี่โกลด์เลย
ม อือหือรู้สึกไง
อันนี้รู้สึกยังไงบ้างเราเป็นคนแรกเลยในแนวนี้ของแกรมมี่โกลด์
ค่ะก็รู้สึกดีใจมากเลยนะคะซึ่งตอนแรกที่ก้าวเข้ามาก็มีความกลัวกังวลใจตื่นเต้นนะคะแต่ตอนนี้ก็รู้สึก ดีใจภูมิใจที่แฟนเพลงนะคะเมตตาหญิงลีทั้งประเทศเลยนะคะตรงนี้ก็
ค่ะ
ขอขอบคุณมากๆสำหรับแรงเชียร์แรงใจพี่น้องนะคะทำให้เพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทรก็เข้าชาร์ตนะคะในสถานีวิทยุหลายๆที่นะคะ
ติดต่อมาต้อง follow ได้ที่ไหนอะไรยังไงไหม
อ๋อนะคะถ้าติดตามได้ทางช่องแฟนทีวีนะคะหรือว่าทาง Fanpage ก็ได้นะคะหญิงลีศรีจุมพลขาขาวสาวลำซิ่งค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะเราสองคนก็ขอเป็นกำลังใจให้ประสบความสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆนะ
ครับ
ค่ะ
คะแล้ววันนี้ค่ะเราก็มีดอกไม้สวยๆจาก
ผม
Miss Cindy Flower มอบให้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และแน่นอนครับมาแล้วนะครับนอกจากเพลงฮิตเนี่ยก็คือขอใจเธอแลกเบอร์โทรต้องขออีกสักหนึ่งเพลงปิดท้ายบอกว่าถ้ามาแล้วเนี่ยหญิงลันลาไม่ร้องไม่ได้นะครับผมนะครับขอให้ยกเป็นโชว์ปิดท้ายกันละกัน
ขอบคุณค่ะ
ครับผมนะครับงั้นยกเวทีให้กับหญิงลีกับหญิงลันลาครับ
อยู่คนเดียวมันเหงาเปลี่ยวหัวใจคิดวุ่นวายจะไปไหนดีวะโทรหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีกว่าไปลันลาตามประสาคนโสดหนุ่มคนไหนอาจ้องจะขอเบอร์เราเพิ่งเจอไม่ให้เบอร์อย่าโกรธเล่นตัวก่อนอย่างอนนะขอโทษเดี๋ยวให้หมดทุกเบอร์เลยค่ะ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรัดรู้แต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงรา ดื่มกันบ้างละเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา อายไปขึ้นสวรรค์ เต้นให้ฮาโนราตรีนี้หน้าเวทีละถึงไหนถึงกันใครว่าแน่มาเต้นแข่งกับฉันคนคออ่อนก็ถอยไปแล้วกันขอหนึ่งวัน ขอให้ฉันลันลา ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรัดรู้แต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงรา ดื่มกันบ้างละเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา อายไปขึ้นสวรรค์ พาอายขึ้นสวรรค์